Gin Pai Thai Rang สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินหมูกระทะกับยาย ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคำอวยพรสำหรับแฟนยายที่ขอให้แกหายไวๆ ตอนนี้อาการแกก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ที่ว่าท้องแกเสียแล้วก็ท้องร้องโคกคากโคกคาก หมอให้กินแค่ ข้าวไข่กล้วยยายก็เลยผัดข้าวผัดไง <laughs> แต่ก็เครียดเหมือนกันค่ะ แต่ก็ ยังไงล่ะ ไม่นี่เท่าไหร่ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะแกน้ำหนักไม่ลด มีแต่น้ำหนักขึ้น มาค่ะ มากินหมูกระทะกัน ใครนึกไม่ออกก็สั่งหมูกระทะมากินนะคะ น้อง โอเลี้ยงแก้ว ไม่เอา เอามัทฉะลาเต้ดีกว่า <laughs> ยายสั่งใครคะ โอ้ยนับกุ้งก่อนเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 ตัว 8 มี8ตัวเด้อ กุ้งน่ะ นับไว้อยู่ นับไว้อยู่ <laughs> เอามากองเอาไว้ตรงนี้ นึกไม่ออกก็สั่งมากินนะจ๊ะ อร่อย หมูนี่ไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ เอาใส่อย่างนี้เลย โอ้ตะเกียบอันนี้ลื่น ไปเอาตะเกียบอันใหม่ก่อน โอ้ย นี่ค่ะ สีแล้ว อ้ำอ้ำมายายป้อน <laughs> อืม อร่อยเหรอคะ ร้อน โอ้ยต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ตัดชิ้นเล็กๆมันไม่อร่อยไง ถ้าชิ้นใหญ่ๆมันจะหวาน เสียง <laughs> น่ากินนะแต๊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 ะเสียงหมูแตก นั่นแหละค่ะแล้วเจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนค่ะ